มันเป็นจุดอยู่ ตักได้นี่นะ โอ้นี่ไงก๊อฟโอ้เกือบเกือบเอาน้ำอาบของมาทา
ใคร เดี๋ยวเราก็ล้างมาก่อน
ใช่ฉันเหรอ
แต่ที่ว่าเรามีค่าแต่มันอย่าล้างเขาว่ามันออกแบบนี้แหละแต่ว่า
เนี่ยครับมันยังเป็นจุดอยู่เนี่ย
อืม
แค่ไหน
ก็คือออกเฉพาะด้านที่มัน แต่ถ้าจะให้ถูนี่ก็ฝนไม่ไหว แม่บ้างนี่ตายอ่ะอ่าไป เอาไปเกะ
คือถ้ามีแปรงลวดเนี่ยลองลองใช้แปรงลวดเทสดูมัน
แรงรั่ว
แปรงลวดขอยืมแปรงลวดหน่อย
ออกแต่ว่าเนื้อเนื้อเนื้อของไม้มันก็ออกมาด้วยเนาะ
อืม
เพราะเนื้อไม้พวกนี้คล้ายๆมันเป็นคล้ายๆขี้อ้อยนะเวลาเลื่อยมันหอม
ตอนที่เลื่อยอ่ะ
ๆตอนที่เราเลื่อยที่เราทำมัน ออกเป็นหอมๆเหมือนขี้อ้อย อ้อยที่เรากินกันเนี่ย
อืม
ปกติที่อื่นไม่เป็นเลยใช่ไหมครับ
ไม่เป็นอ่ะ
หรือเป็นไปได้ไหมกับการไอ การผลิตนะ ล็อตนั้นล็อตนี้อะไร ถูเงี้ยเนื้อไม้มันก็ออกด้วยเพราะนี้มัน นิ่มดีไม้ตัวนี้ ที่ออกดำๆคือเนื้อไม้ นี่มันจะด่างของผมไหมเนี่ย มันจะด่างของคุณอุดมศักดิ์ไหมเนี่ย ขอน้ำเลยครับ
คือสีมันจะอยู่ในเนื้อถ้าขัดแล้วมันก็คือ ตัวเนื้อไม้มันก็สีมันก็ความใหม่มันก็จะขึ้นมา
มันต้องลงน้ำยาหรือเปล่าน้ำยาไอ้กันเชื้อราหรือไม่ต้องเลยใช่ไหมครับพวกนี้
ไม่ต้องเอาปกติล้างทำความสะอาด
อ๋อ
ก็ขัดได้
มีแปรงนี้ก็ไม่บอกจะได้ลงไปขัดสระว่ายน้ำ ขัดได้ไหมไม่ได้นะ
ได้
เดี๋ยวพัง
ไม่ฟัง ก็ไม่เป็นไร
กระเบื้องเป็นรอยโดนอีก
ถ่ายอะไรคนก่อน ถ่าย
อ่ะมีขัดเป็นเอามาน้ำมา มีขัดเป็นแปรงยวดขาดแล้วเนี่ย ก็ยัง ยังอยู่ในเนื้ออยู่
อืม
เพราะว่าถ้าขัดหมดจริงๆนี่ลายไม้ก็คงหมดแต่ผมว่า ลายไม้มันนะเนาะ
ตัวลายไม้เนี่ยมันจะเป็นผิวเรียบอยู่
ยังเป็นดำอยู่ เข้าเนื้อครับผมว่า ไหนเขาดู
ไม่มีใครอย่าล้าง
ซ่อมประตูไม่เสร็จเนี่ย
ล้างเขา
ไม่ได้ตัดตัด
ก็คิดอยู่ว่าไม่ทำเนี่ยเรา
ลองดูใช่ไหม
ข่าวไปแล้ว
ถ้าขัดจริงๆหกวันไม่เสร็จเลย
ขายังไม่เสร็จเลยแค่แล้ว
พี่ต้องกลับไปออฟฟิศนะมีไปเอาตะไบมาถูห้องที่รถอีก
ห้องน้ำเราบินเสร็จแล้ว
น้องบีมเสร็จแล้ว
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
แต่ให้พี่
แต่เวลาเปิดปิดก็คืออย่าไปอย่าพยายามไปกดไปอะไรก็เปิดตามธรรมดา
นี่ไม่กดอะถ้านี้ปิดแล้วก็ปิดกดให้
เออ
เขาปิด
แต่ถ้ามันมันยังตกอีกแล้วพี่หนุนขึ้นให้อีก ทำได้พอได้อยู่ พี่ต้องกลับไปออฟฟิศไปเอาตะไบกัน